มา
พอมาก็จะติดโควิดไง
อ่ามาคราวนี้มา มาคราวนี้มาอยากจะให้ลุง
อยากจะให้ลุง
อยากจะมาถามอะไรลุงหรือจะให้ลุงช่วยในเรื่องของร่างกาย
ของร่างกายมือกับหัวเข่าค่ะ
เออมันเป็นยังไงสองอย่างเนี้ย
สองอย่างในมือกันคือปวดสอง
เออแล้วเขาล่ะ
หัวเข่าเวลาเดินแล้วขัด
เวลาเดินเดินมาเมื่อกี้นี่ขัดไหม
จ้ะ เดินมาขัดหนูก็ต้องออก
เดินมาเมื่อกี้ฟังให้ดี ตอนนี้ลุงจะช่วย ป้องกันไม่ให้มันปวดอีก
จ้ะ
แต่ขณะที่ลุงช่วยเนี่ยมันจะเบา
จ้ะ
ตั้งแต่หัวไหล่ลงมามันจะเบาข้อมือข้อข้อมือแล้วก็นิ้วมือด้วยโอเคนะเอา
หนังมือไม่เจ็บ
แค่นี้พอไหมแค่นี้พอสังเกตกับตัวเองเรื่องนี้ หายใจรู้สึกอะไรไหมอยากคืออะไรตั้งแต่หัวไหล่ หายใจยาว ห้ามยิ้มห้ามยิ้ม
จ้ะ
ความมหัศจรรย์ของพลังงานบริสุทธิ์
จ้ะ
ที่นี่มีข้อตกลงเจ็บให้บอกเออเออเอออย่าลืมหายใจเนาะ สำคัญที่หายใจนะ แป๊บ มันเหมือนกับดึงออกเหมือนกับถอดถอนออกเลย มาตามมือเลยนะแป๊บ พยักหน้าคืออะไรพูดเป็นภาษา
ดีขึ้นแล้วค่ะ
ดีขึ้นคืออะไรอ่ะ
ถือว่ามันกำได้ตอนแรกหนูกำไม่ได้
โอเคตอนนี้ทำได้มากไหม
จ้ะ กำได้ ประมาณห้าสิบอะห้าสิบเปอร์เซ็นต์จ้ะ
ห้าสิบนะ ไม่ใช่อยู่แค่นี้
ว่า
อย่าเลยอย่าไปเท้าความเลย
หนูไม่ไปหาหมอคิดถึงลุงมาหาลุงก่อน
ทั้งเมืองเลยเหรอ
ก็ไปหาหมอหนูไม่ไปอ่ะ
รู้จักกับลุงมากี่ปีแล้วกัน
หลายปีแล้ว
หลายปีคือใครรู้ไหมถังขยะใบใหญ่ใบดีคือใครรู้ไหม
จ้ะ ไม่รู้
ตัวเองเนี่ยมันจะเดินได้อยู่เนี่ยตักเลยเออให้นึกเออ
จ้ะ จ้ะ
เดี๋ยวนี้เขาแยกนู่นน่ะเลยมันสุดกูไปแล้วเนี่ยพื้น
จ้ะ
อย่าฆ่าถามว่าเบาจริงไหมมือ
จริงค่ะ
เบาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยเปรียบเทียบให้ได้ อืม
สิบแล้ว
เออมือข้อมือได้เจ็ดสิบต่อไปคืนนี้ก็จะไม่ปวดแล้วนะทีนี้กลับมาเป็นหัวเข่าก่อนเดินมาเมื่อกี้เนี่ย
จ้ะจ้ะจ้ะ จ้ะ จ้ะ
ผมช่วยไปประมาณสักกี่ปีเมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้ห้าสิบอยู่แล้วก็ตอนนี้